วิธีการกู้เงินออมสินกับสินเชื่อใหม่ สินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิด -19 กู้ได้สูงสุดถึง 500,000 บาท ปลอดหลักประกันในการกู้ยืม เลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปี ช่วยเพิ่มสภาพคล่องทางด้านการเงินให้กับพี่น้องประชาชน โดยสินเชื่อนี้มีชื่อว่า สินเชื่อสวัสดิการพนักงานหน่วยงานเอกชน สำหรับสินเชื่อเพื่อสวัสดิการพนักงานหน่วยงานเอกชนมีจุดเด่นคือ เป็นสินเชื่อเพื่อการอุปโภคหรือบริโภค รวมถึงนำไปชำระหนี้สินต่างๆ โดยมีจำนวนวงเงินให้กู้ยืมแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 กรณี กรณีที่ 1 กรณีที่ไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน ให้กู้ได้สูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาท โดยหากมีอายุงานไม่เกิน 2 ปี ให้กู้ได้สูงสุด 5 เท่าของรายได้ แต่ถ้ามีอายุงานเกิน 2 ปีขึ้นไป ให้กู้ได้สูงสุดอยู่ที่ 10 เท่าของรายได้ และในกรณีที่ 2 กรณีที่ใช้บุคคลค้ำประกัน ให้กู้ได้สูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาท โดยหากมีอายุงานไม่เกิน 2 ปี ให้กู้ได้สูงสุดอยู่ที่ 10 เท่าของรายได้ แต่ถ้ามีอายุงานเกิน 2 ปีขึ้นไป ให้กู้ได้สูงสุดไม่เกิน 15 เท่าของรายได้ สำหรับระยะเวลาในการชำระเงินคืนไม่เกิน 7 ปี นับตั้งแต่เดือนที่ต้องชำระเงินคืน และดอกเบี้ยงวดแรกตามที่กำหนดในสัญญา และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินคืน ต้องไม่เกิน 60 ปี โดยอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครกู้ยืม 1. ต้องเป็นพนักงานลูกจ้างหน่วยงานเอกชน ที่มีการบันทึกข้อตกลงกับทางธนาคารออมสิน 2. มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินคืนต้องไม่เกิน 60 ปี 3. มีอายุงานในที่ทำงานปัจจุบันมาแล้วไม่ต่ำกว่า 6 เดือน ยกเว้น กรณีที่ใช้บุคคลค้ำประกัน มีอายุงานในที่ทำงานปัจจุบันมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1 ปี 4. ต้องมีเงินเดือนตั้งแต่ 18,000 บาทขึ้นไป 5. ไม่สามารถทำการกู้ร่วมได้ และ 6 เป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของทางธนาคาร สำหรับผู้ที่สนใจสินเชื่อสวัสดิการพนักงานหน่วยงานเอกชน สามารถทำการติดต่อเพื่อขอสินเชื่อเงินให้กู้ยืม ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาใกล้บ้านได้เลย หากใครมีข้อมูลสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสิน หรือศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคาร www.gsb.or.th .th หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร 02 299 8000 หรือที่สายด่วน 1115 ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ